วัดอรุณวุ่นทั้งวัดปัดกวาดบ้าน งานกฐินพระราชทานผ่านมาหา หมายกำหนดจากเวียงวังพระราชา จะล่องเรือเลาะจากท่าวาสุกรี เป็นงานหลวงใช่งานราชพลาดไม่ได้ มีข่าวลือทหารใหญ่ร่วมวิถี องครักษ์แบบพิเศษเป็นสตรี ทาปากแดงหมวกจะมีผู้ชมพู จะใส่หมวกบวกคันชีพเป็นประจักษ์ เป็นสีสันแห่งความรัก นักพวกสูจะร่วมเรียงนั่งเคียงคิงให้รอดู มานั่งแทนลูก คุณหนูทีปังกร ให้ลูกชายและลูกสาวก้าวไปด้วย สุพรรณหงษ์เชิดคอ สวยก็ทอดถอน เคยรับใช้แต่เชื้อเจ้ามาหลายตอน พอปีนี้ต้องมาช้อนออนอนง ส่วนอีกลำทำเอาไว้เป็นรูปนาค ให้องค์ทีพระลูกรักพระลูกหลง ไปประทับกับพี่สาวงามสวดทรง ท่านหญิงกบก็บรรจงร่วมลงเรือ ในการนี้มีทหารชาญอาวุธ ประภัสสรงามประดุจดั่งแม่เสือ ดวงตาเฉี่ยวเป็นสาวเปรี้ยวผสมเกลือ รสอร่อยกินไม่เบื่อเมื่อได้มอง เป็นสาวใต้รับใช้เจ้าเฝ้าสนิท คลานเข่าคู่เข้าแนบชิด รับสนอง ราชินีเสด็จไหนวิ่งไปกอง ประภัสสรมือประคองรองเจ้านาย ส่วนอีกนางข้างๆกันมั่นใจมาก คือหญิงเบลเดาไม่ยากเป็นสหาย ได้เลื่อนยศท่านผู้หญิงดูเหมือนชาย เคยเป็นทอมเพศกลับกลายหายเป็นทอม มาร่วมเรียงเคียงคู่กันหันเห็นหลัง อยู่บนเรือข้างบัลลังก์ตัวผอมๆ แต่งเครื่องแบบแต่งหน้าเต็มเหมือนเจ้าจอม ข้างเจ้าหญิงเกล้ากระหม่อมพร้อมสู้ตาย มาบัดนี้มีองค์การผ่านกระดาษ ให้หญิงกบผู้เปรื่องปราดเก่งเหลือหลาย เป็นพลเอกเสกโอมเพียงตามทำนาย จะยิ่งยศจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน พลเอกหญิงชื่อสิริวรรณวลี ก็รุ่งโรจน์ยศทวีเกินน้องหลิน เพราะหลินห้อยยศพลตรีติดปีกบิน ยังต่ำสักเหมือนผงดินเหมือนหินทราย ต้องรับใช้รองใต้บาทมิอาจสู้ แต่เบื้องหลังคนไม่รู้ว่าต้นสาย มีแผนการเข้าทางพ่อทางผู้ชาย โอ้ละหนอเหมือนลางร้ายของแผ่นดิน ได้รับการสถาปนาประดับยศ ตราวกก็ปรากฏว่าชื่อหลิน ตัวกอไก่สีชมพูดูเข้าวิน หลักฐานคืองานกฐินถิ่นส้มตำ มีคนใช้ไปกลางจ้องไม่ต้องแสง เหมือนกลัวแดดจะทะแยงเข้าขยำ เหมือนมีฉัตรของเจ้าฟ้าผู้มีธรรม มาปกป้องกันผิวดำกันผิวพอง คือเรื่องราวคราวที่โลกโศกสลด อยากให้เป็นแค่เรื่องปลดเรื่องทำของ กลัวว่านางจะมีลูกเข้าทำนอง ราชบุตรงานฉลองต้องตามมา เพราะอายุลุกเข้าเพียงแค่ 30 เจริญพันธุ์ คนเมืองทิพย์อย่าชะล่า ราชินีไร้บุตรีและบุตรา อาจเป็นเหตุแสวงหาออนอนง กูก็เดาเอามาแต่งแปลงไปเรื่อย สงสารควีนดูเฉยๆในเรือหงส์ดูเศร้าโศกมือโบกพัดแบบปลงๆ ยามมองเห็นออนอนงส่งสายตา ขอจบกลอนตอนเปิดตัวประภัสสรหน้าเล็กๆ ก้นงอนงอนนะคุณขา นี่อีกคนให้สนใจให้ราคา เป็นดาวรุ่งพุ่งเข้าหน้าประชาชน ประภัสสรหน้าไม่ใหญ่เท่าหลินห้อย ศัลยกรรมทำแต่น้อยไม่กี่หน แต่หลินห้อยปากย้อยย้อยหมอดานดน เฉือนปากใหญ่เหมือนเล่นกลต้มคนไทย อันเปลือกตาก็ไปกรีดเป็นสองชั้น ดูสยองดูบากบั่นหันเนื้อหาย คางที่แหลมแถมจากหมอจะบ้าตาย หน้าละอ่อนก็กลับกลายคล้ายจะดี แต่หน้าเก่าเอามาดูก็รู้หมด ว่าไม่สวยว่าไม่สดสมศักดิ์ศรี แค่มีเงินแค่มีทองแปลงกายี และดูดเก่งมาก ลาลีหลากลีลา คลิปดูดเลียแท่งไอติมในตอนก่อน เห็นแล้วกูก็สุดหลอนเหมือนเรื่องล่า มีแปลงกายหลอกผู้ร้ายหลายมายา ส่วนหน้าจริงดูที่หน้าแม่หนูเพียร คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชีวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567